สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ของป้านาถนะคะ วันนี้ป้านาถรับพัสดุจากกล่อง วัสดุจากบริษัท Express ค่ะ แฟดเอ็กเพรสนะคะ ป้านาถก็มาทำการนะคะ เช็คกล่องว่าไม่มีรอยบุบสลาย ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะป้านาถขอสงวนสิทธิ์ ขอสงวนชื่อผู้ส่งนะคะเพื่อนป้านาถเองเลยค่ะ เพื่อนๆนักสะสมด้วยกันเนี่ยค่ะ ส่งมานะคะ เพื่อเป็นการไม่ละเมิดสิทธิ์ของท่านป้านาถก็ปิดชื่อท่านไว้นะคะ ที่อยู่ป้านาถ ตามนี้เลยค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ ชื่อ บ้านเลขที่ซอยค่ะ เบอร์โทร 0626272555 ค่ะ เบอร์ไลน์อะค่ะ เบอร์นี้นะคะ เบอร์ไลน์ป้านาถเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่อยู่ป้านาถถูกต้องนะคะป้านาถมาแกะกันดูนะคะว่า ข้างในเขาส่งอะไรกันมาบ้าง เป็น เหรียญที่นักสะสมด้วยกันนะคะ แบ่งให้ป้านาถนะคะ กล่องโอ้โหเขาแพ็คมาแน่นมาก ดีค่ะ แพ็คดี มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาไม่ให้ขยับเขยื้อนนะคะ ไม่ให้มีเสียงดังนะคะ เขาก็จะ อัด มาเมื่อก่อนนะคะ ตอนนั้นเหรียญถุงนะคะป้านาเคยกรีดเอาคัตเตอร์กรีดแบบนี้ ปรากฏว่ากรีดเข้าไปเจอถุงเดินโดนถุงเหรียญนะคะ รู้สึกเสียใจค่ะ ตอนหลังนี้ป้านาต้องระวังป้านาจะไม่ค่อยไม่กรีดเอาคมเข้าค่ะเวลากรีด พัสดุป้านาจะกรีดเอาคมออก หรือไม่ก็ถ้าไม่งั้นก็ใช้กรรไกรนะคะ หากรรไกรไม่ได้ป้านาก็เอาคัตเตอร์ค่ะ คัตเตอร์พยายามกรีดเอาคมออก ตอนนั้นกรีดแบบนี้เลยนะคะ ด้วยความที่ไม่คิดอะไร พอกรีดปื๊ดเข้าไปแกะออกมา เจอถุงเหรียญขาดอะค่ะ ถุงที่เป็นถุงแพ็คกลม ถุงแพ็คกลมขาด รู้สึกเสียใจ ว่าตัวเองทำไม่ดีค่ะ อันนี้ก็แกะมา ถ้าต้องการที่จะเอา bubble เนี้ยเก็บไว้ใช้อีกก็พยายามแกะให้ดีนะคะ อย่าไม่ต้องฉีก ค่อยๆแกะใจเย็นๆ เพราะเราจะต้อง อย่างกล่องนี้แล้วก็ bubble ที่แพ็คเนี่ยนะคะ เก็บ ใช้ใหม่ได้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าทิ้งไปก็เป็นเพิ่มขยะใช่ไหมคะ มาดูเหรียญกันค่ะ เหรียญ1บาท 1บาทนะคะ มูลค่าเหรียญกลุ่มนี้นะคะ เป็นเหรียญ1บาทจริงค่ะ แต่มูลค่าเขาเกิน1บาทเหรียญนี้เขาแถมมาให้ป้านาถค่ะป้านาถยังแซวเขาอยู่เขาบอกว่าเอาไหม มีห่วงป้านาถบอกไม่เอาไม่ชอบให้ใครเป็นห่วง เขาหัวเราะค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนเขา ทำห่วงแขวนคอห่วงนี่ก็เป็นเงินแท้นะคะเนี่ยสีดำ ค่ะ เพราะเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ มีเงินเป็นส่วนผสมเยอะค่ะ สวย แขวนคอได้เลย โปรยข้าวอะค่ะโปรยข้าว1บาท1บาทนี่มูลค่าก็100กว่าแล้วนะคะ1บาท เสด็จนิวัตเนี่ยค่ะเสด็จนิวัต1บาท1บาทนี่ก็150ขึ้นไปโดยประมาณนะคะที่ UNC เนี่ยค่ะอันนี้ก็ UNC นะคะเสด็จนิวัต2,500 2,500เนี่ยเขาจะ สภาพเขาจะไม่ค่อยสวยนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเขามีเงินผสม 3% เนื้อเขาจะบางเนื้อเขาจะนิ่มอะค่ะเนื้อนิ่มบุบสลายง่ายค่ะชำรุดง่ายค่ะเนื้อเขาเนี่ยค่ะ เนื้อเขาจะ ไม่แข็งเหมือนนิกเกิลนะคะเพราะมีส่วนผสมของเงิน3รอบ 3รอบค่ะ โปรยข้าว น่าจะชอบค่ะแบบนี้งาน อันนี้สวยค่ะอันนี้ UNC วิงค่ะอันนี้จะส่งต่อให้คุณสมศักดิ์นะคะเนี่ยค่ะเพราะคุณสมศักดิ์เขาสั่งไว้ คุณเบิร์ตอะค่ะ อันนี้ส่งได้ค่ะส่งคุณเบิร์ต จะเลือกคัดที่สวยที่สุดอะค่ะส่ง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวกันนะคะมูลค่าหน้าเหรียญนะคะหน้าเหรียญ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อันนี้ไม่คิดอันนั้นเป็นถ้าไปแลกกระสับเขาถือว่าเป็นเหรียญชำรุดค่ะ อย่างนี้นะคะถ้าไปแลกคืนที่กรมนะคะเขาตีเป็นเหรียญชำรุด11 บาทนะคะเนี่ยค่ะ ทั้งหมด11 บาท11 บาทมูลค่า ซื้อขายกันตอนนี้นะคะเกิน 1,000 บาทค่ะ หน้าเหรียญ11 บาทนะคะเนี่ยค่ะถ้าท่านได้เก็บไว้นะคะเหรียญ1บาทนะคะ11 บาทมีมูลค่านะคะเกิน 1,000 ค่ะ เนี่ยค่ะ จาก11 บาทเป็น 1,000 บาทค่ะ เอาง่ายๆ10 บาทเป็น 1,000 เลยแน่นอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เหรียญที่เป็นหน้าขาด 10 บาท2สี10 บาท2สี UNC คมนาคมค่ะ10 บาท2สีคมนาคมค่ะ เนี่ยค่ะ ท่านใดมีเหรียญที่เป็น UNC นะคะเหรียญ1บาทนะคะอย่างที่ป้านาถเห็นนี่นะคะคือป้านาถรับซื้อนะคะแต่ต้องเป็น UNC นะคะเพราะสภาพถ้าสภาพ ผ่านการใช้ส่วนมากเขาจะบุบแล้วก็จะดำเราก็จะเอามานักสะสมเขาก็ไม่นิยมกันนะคะ เขาไม่นิยมสะสมของที่ชำรุดอะค่ะถ้าเลือกได้เขาก็จะเลือกเอา UNC นะคะเอาสวยๆนะคะค่ะถ้าใดมีที่เก็บไว้นะคะสวยๆ UNC นะคะ ส่งไลน์มาหาป้านาถได้นะคะไลน์ป้านาถนะคะ 0626272555 ค่ะ ทักไลน์มาส่งมาให้ป้านาถดูให้ป้านาถตีราคาแต่ถ้าเป็นผ่านใช้ เก่าๆเก่าเยอะๆอะค่ะไม่เอานะคะเพราะใช้ไม่ได้นักสะสมเขาไม่นิยมนะคะเนี่ยค่ะเบอร์ป้านาถนะคะ 0626272555 ค่ะ ทักไลน์มาส่งมาหาถามป้านาถนะคะว่าเหรียญนี้มีราคาไหมถ้าไม่ใช่เหรียญที่ป้านาถพูดถึงนี้ ป้านาถไม่รับนะคะป้านาถเน้นย้ำนะคะรับแค่เฉพาะนะคะเหรียญหมุนเวียนนะคะป้านาถเหรียญแปลกๆป้านาถไม่เอานะคะเนี่ยอย่างเช่นเหรียญแปลกๆอย่างกรณี อย่างนี้ อันนี้เพื่อนให้มานะคะป้านาถไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้ก็ไม่ถือว่าแปลกคือไส้คือเขา เอียงนิดนึงนะคะเลข0ให้เลข1เลข10เห็นไหม ถูกกินไปเนี่ยค่ะหัวเลข0เลข1ถูกกินไป อยู่ในสีทอง ก็มีคนซื้อขายกันนะคะเหรียญแบบนี้ค่ะให้ไปขายที่เขารับซื้อนะคะป้านาถไม่ได้รับนะคะ อันนี้ป้านาถมาให้ชมนะคะว่าเพื่อนเขาเอามาให้มีคนเอามาให้ค่ะอย่างของป้านาถนะคะแบบนี้นะคะป้านาถไม่ซื้อขายกันค่ะ เป็นการให้กันมากกว่าค่ะ เพราะในกลุ่มป้านาถไม่ได้นิยมเหรียญแปลกเหรียญตลกเหรียญหายากอะไรที่พิสดารนะคะป้านาถเอาหมุนเวียนทั่วไปเลยพศเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะอย่าง1บาทแบบนี้นะคะแล้วก็10บาทที่ระลึกที่มีหน้าเหรียญนะคะเหรียญที่มีหน้าเหรียญ อย่างเหรียญพวกนี้เขามีราคาหน้าเหรียญใช่ไหมคะ10บาทอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะป้านาถรับค่ะ รับเฉพาะเหรียญที่มีหน้าเหรียญ แล้วก็เป็นบางพศนะคะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะ1บาท10บาทมีมูลค่าถึง1,000 บาทป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมค่ะ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ